เจ็ดสี่หกสี่หก ศูนย์เจ็ดสี่หก สี่หกนะครับนั่นแหละ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยรัฐบาลนะฮะในงวดของวันที่หนึ่งตุลานะครับก็มีสมาชิกขอกันเข้ามานะฮะสำหรับในสูตรหกตัวย้อนหลังไปสามงวดนะครับงวดนี้ลงงวดแรกนะเป็นสูตรหกตัวตรงๆชุดเดียวเท่านั้นอ่ะลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับก็จะไปเปรียบเทียบกันกับในอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะอ่ะนี่งวดที่เอาลงไปก็อ่ะหลักหน่วยก็ยังมาหกอยู่เนาะนะครับงวดแรกลงไปก็มีสามมีห้าอยู่เนาะในที่ได้บนนะฮะอ่ะมันอาจจะไปเข้ารางวัลอื่นก็ได้นะครับเนาะหรือไม่เข้าสักรางวัลเลยก็เป็นไปได้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูในสูตรนี้แล้วกันนะมาดูในสูตรใหม่กันก่อนนะครับก็หาในงวดนี้นะก็จะไปเอางวดก่อนนะครับเราหาในงวดของวันที่สิบหกนะอืมก็ต้องไปเอาวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคมมานะฮะหาในหลักแสน หาในหลักแสนนะฮะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยสอง หมื่นคูณด้วยสามนะครับ งวดถัดไปก็เหมือนกัน หลักแสน หลักแสนนะอ่า แปดสองนะครับเป็นสิบหกนะหนึ่งสามได้สาม หกบวกกับสามก็จะเป็นเก้านะครับได้เก้าเนาะในหลักแสน ส่วนในที่ในหลักหมื่น หลักหมื่นนะฮะเราก็จะนำในที่ในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่สี่หลักสิบล่างคูณเก้า นะครับถัดไปก็เหมือนกัน นะอ่าเลขคงที่เหมือนกันหนึ่ง สี่เป็นสี่เนี่ยฮะห้า เก้าเป็นสี่ สิบห้า จับบวกกันสี่บวกห้าเป็นเก้า ได้เก้านะครับในหลักหมื่น ส่วนในที่หลักพันนะครับก็จะนำในที่ในหลัก พันเนาะอ่าคูณด้วยสี่ตัวเดียว หนึ่ง สี่ได้สี่อ่างวด ก็จะเป็นสี่นะครับ นี่ หลักพัน ส่วนในหลักร้อยนะฮะหลักร้อยก็จะนำในที่หลักหมื่นคูณเก้าพันคูณแปด หน่วยบนคูณสองกับแปดอ่าคูณห้ากับแปดนะแล้วก็สิบล่างหน่วยล่างคูณห้า งวดถัดไปก็เหมือนกันนะครับหนึ่ง เก้าได้เก้า หนึ่ง แปดเป็นแปด นะครับสอง ห้าเป็นสิบ แปด สองเป็นสิบหก ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์ จับบวกกันนะครับเก้าบวกกันกับแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกกันกับหกเป็นสิบสาม สามบวกกันกับห้า ก็จะเป็นแปดนะครับได้แปดในหลักร้อย ส่วนในที่หลักสิบ นะฮะก็จะนำนะครับในที่ ในหลักหมื่นเนาะอ่าหลักหมื่นจะคูณด้วยเลขคงที่ห้า พันคูณห้าร้อยคูณเก้า สิบบนแล้วก็หน่วยบนคูณเจ็ดแล้วก็หน่วยล่างคูณห้า งวดถัดไปก็เหมือนกันนะฮะหนึ่ง ห้าได้ห้า หนึ่ง ห้าเป็นห้า แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง แปด ห้าเป็นสี่สิบ เจ็ด สองเป็นสิบสี่ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะสองบวกกันกับสี่ก็จะเป็นหกในหลักสิบ ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็จะนำนะฮะในที่ในหลักสิบ สิบบนนะฮะคูณด้วยเลขคงที่เก้าหน่วยบนคูณเก้ากับห้า สิบล่างคูณห้าหน่วยล่างคูณห้าแล้วก็อย่าลืม บวกด้วยเลขคงที่เจ็ด ทุกๆงวดนะ งวดถัดไปก็เหมือนกันเลขคงที่ ห้าเก้าเป็นสี่สิบห้านะครับ เก้าสองเป็นสิบแปด สองห้าเป็นสิบ ห้าห้าเป็นยี่สิบห้า แล้วก็ศูนย์คูณเลยเป็นศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะเหลือแปดบวกกันกับเจ็ดเนาะก็จะเป็นห้านะครับได้ห้าในหลักหน่วย ก็ผลที่ออกเก้า เก้า สี่ แปด ห้านะครับเก้า เก้า สี่ นะฮะเก้า เก้า สี่ เนาะอ่าแล้วก็ แปด หก ห้าเออมันสลับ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 มากันนี้ <laughs> นั่นแหละนะฮะเนาะส่วนในงวดถัดไปก็เลขคงที่เหมือนกันเลยนะฮะกับในงวดที่แล้วนะครับอ่าหาในงวดถัดมาหาในงวดนี้นะก็ไปเอางวดนี้งวดก่อน นะครับหาหลักแสนนะฮะเก้าสองเป็นสิบแปดนะครับเก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ดจับบวกกันก็แปดบวกกับเจ็ดเป็นห้าในหลักแสน หลักหมื่นนะฮะสี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก หก เก้าเป็นห้าสิบสี่นะครับจับบวกกันก็เป็นศูนย์ในหลักหมื่น ส่วนในที่ ในหลักพันนะครับ สี่ สี่นะฮะ สี่ สี่เป็นสิบหกนะอ่าหกก็ได้หก นะครับหลักแสนหลักหมื่นหลักพันส่วนในหลักร้อยนะครับเก้า เก้า แปด สิบเอ็ดนะครับสี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้านะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบหก ห้า สามสิบ สาม ห้าเป็นสิบห้า จับบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกกับสองก็จะเป็นสามในหลักร้อยนะครับส่วนในที่หลักสิบ ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสอง หก แปดนะครับเป็นสี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า สาม ห้าเป็นสิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ สองบวกกับแปดเป็นศูนย์เหลือห้านะครับเนาะในที่ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยเนี่ยครับก็จะหก เก้า ห้าสิบสี่ เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า หก ห้าเป็นสามสิบ สาม ห้าเป็นสิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ สี่บวกกันกับห้าก็จะได้เก้า เก้าบวกกับเจ็ดเป็นสิบหก นะครับ อ่ะก็จะเป็นในที่ในห้า ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า ศูนย์ หก สาม ห้า หก ห้า ตรงๆเป๊ะๆ เพราะว่าคำนวณย้อนหลัง ห้า สองเป็นสิบนะหาในงวดถัดมานะครับห้า สองเป็นสิบ ศูนย์ก็เลยเป็นศูนย์นะครับก็จะได้ศูนย์ในหลักแสนนี่อันนี้จะหาในงวดของวันที่สิบหกกันยา ส่วนในหลักหมื่นนะฮะศูนย์คูณเลยเป็นศูนย์ เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ดจับบวกกันก็จะเป็นในที่ในเจ็ดในหลักหมื่น เลขคงที่เหมือนในงวดก่อนนะฮะหาในหลักพันนะครับหกคูณสี่ หก สี่เป็นยี่สิบสี่นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ นี่ หลักพันคูณง่ายๆนะฮะแล้วก็ศูนย์ในหลักร้อยนะครับศูนย์คูณเลยเป็นศูนย์ หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปดนะครับหก ห้า สามสิบ นะหก แปดเป็นสี่สิบแปด สาม ห้าเป็นสิบห้า หนึ่ง ห้าได้ห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะฮะแปดบวกกับแปดเป็นสิบหกได้หกในหลักร้อย ส่วนในที่นะฮะในหลักสิบ ศูนย์คูณเลยเป็นศูนย์ หก ห้าอ่าเป็นศูนย์ สาม เก้าเป็น ยี่สิบเจ็ด แปด ห้า หกคูณเจ็ด หก เจ็ดเป็นสี่สิบสองเนาะ หนึ่ง ห้าได้ห้า เจ็ดบวกกันกับสองนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้าบวกกับห้าเป็นสิบสี่ได้สี่ในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ หก ห้าเป็นสามสิบ สาม ห้าเป็นสิบห้า หนึ่ง ห้าก็จะได้ห้า บวกง่ายๆก่อนเลยห้าบวกห้าเป็นสิบ ห้าบวกกันกับสี่ก็จะเป็นเก้า เก้าบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบหก ก็ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หกนะครับนั่นแหละ แล้วล่าสุดนะฮะก็หวังว่าจะมาสักรางวัลแล้วกันนะครับเนาะอ้าวมาดูในล่าสุดนะครับเนาะศูนย์คูณเลยเป็นศูนย์ เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดนะฮะ จับบวกกันก็จะเป็นหนึ่ง หลักหมื่นนะครับเจ็ดคูณสี่ เจ็ด สี่เป็น ยี่สิบแปด เก้า ห้า สี่สิบห้าได้สาม สี่ สี่นะฮะเป็นสิบหก ได้หกในหลักพัน หลักร้อยนะฮะเจ็ด เก้า หกสิบสาม สี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง หก ห้าเป็นสามสิบ หก แปดเป็นสี่สิบแปดเนาะ ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า แปด ห้า สี่สิบ อ่าอันนี้เป็นสาม สองบวกกับแปดเป็นศูนย์ สามบวกกันกับห้าเป็นแปดได้แปดนะครับในหลักร้อยนะส่วนในหลักสิบ เจ็ด ห้า สามสิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ สี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง หก เจ็ดเป็นสี่สิบสองนะครับแปด ห้า สี่สิบ ก็จะเป็นที่ห้าบวกกันกับสี่เป็นเก้า เก้าบวกกับสองเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกับสองเป็นสาม ส่วนในหลักหน่วยนะครับสี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก หก เก้านะฮะเป็นห้าสิบสี่ หก ห้าเป็นสามสิบ ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า แปด ห้าเป็นสี่สิบ หกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์ ห้าบวกกันกับเจ็ดเป็นนะฮะเป็นสิบสองได้สอง ล่าสุดเนี่ยฮะก็จะเป็นอีกที่ในหนึ่ง สาม หก แปด สาม สอง ไปซื้อเลยหาซื้อสลากเลยนะฮะหวังว่าจะมาสักรางวัลแล้วกันนะครับก็จะเป็นในนะครับสูตรของในสูตรรางวัลที่หนึ่งนะฮะสูตรใหม่ วันนี้ลงวันแรกนะครับแล้วก็ไปดูในอีกสูตรหนึ่งสูตรนี้นะครับนี่แหละ อืมงวดก่อนนี่ออกไปในที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หกนะฮะแล้วก็ห้า แปดเนาะอ่าก็อ่าก็มาในหลักหน่วยอยู่เนาะอ่าในหกนะฮะ หก สี่ เก้าอ่ามาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็ลองตามต่อสักงวดเนาะอ่าอ่ะนี่แหละเลขคงที่เหมือนกัน กับในครั้งก่อนนะครับแบบนี้เลยอ่ะหลักแสนนะฮะศูนย์คูณเลยเป็นศูนย์ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด สี่ สองเป็นแปด แสนนะครับเป็นเก้า เป็นศูนย์ เจ็ดคูณแปด เจ็ด แปดเป็นห้าสิบหก สี่ สามเป็นสิบสอง หก สองเป็น สิบสองจับบวกกันก็จะเป็นศูนย์ หลักพันนะครับเป็นห้า หกคูณสามเป็นสิบแปดนะดึงลงมา ห้าบวกห้าเป็นสิบเป็นแปด หลักร้อยนะฮะ สี่ หก สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ เป็นศูนย์ หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ เป็นศูนย์เป็นแปดอืมแปดแปดเละนะเลขเปิดบ้องวันนี้ เจ็ด ห้า สามสิบห้าเป็นศูนย์ หกคูณสามเป็นสิบแปดเป็นศูนย์ แปดคูณเจ็ดนี่เป็นห้าสิบหก ห้าบวกกันกับแปดเป็นสิบสาม สามบวกกับหกเป็นเก้าอืมแปดเก้าเลขสวยนะฮะจะบอกนะว่าแปดเก้าสาม อันนี้เจ็ดดึงลงมาสี่ สองเป็นแปด หก สองเป็น สิบสองนะครับหก ห้า สามสิบหกคูณสามเป็นสิบแปด แปดบวกกับสองเป็นศูนย์เหลือเจ็ด บวกกันกับแปดนะครับก็จะได้ห้าอ่าออกไปแล้วตัวนี้นะครับเนาะ อ่ะก็ล่าสุดนะครับก็ในสูตรนี้เป็นเก้าศูนย์แปด แปดเก้าห้า เก้าศูนย์แปด แปดเก้าห้า เก้าศูนย์แปด แปด เก้าห้าอ่ะเลขสวยนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นในล่าสุดเออนะนะเก้ามีแต่เก้าเลยเนาะสามงวดเลยในหลักสิบนะครับเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นในสูตรที่ลงงวดที่สามนะนะครับก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับและนี่ก็เป็นนะครับสำหรับในแนวทางของในหกตัวนะครับใครชอบก็ซื้อไว้ติดไปแล้วกันถ้าไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้ข้างล่างใต้คลิปนะครับสูตรนี้ก็สมาชิกขอมาเนาะขอมาก็จัดให้นะครับเนาะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ